Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้เรามาเรียนพินอินบทที่ สิบสี่ นะคะ การออกเสียงปู้ ปู้นะคะ ก็คล้ายๆกับคำว่า e เมื่อบทที่แล้วนะคะ จะออกเสียงได้หลายเสียงทีเดียวค่ะ ยกเว้นเสียงหนึ่งนะคะ แบบ e จะมีเสียงหนึ่งด้วยนะคะ ปู้นะคะ มีได้เสียงเบาค่ะแล้วก็เสียงสอง แล้วก็เสียงสี่ค่ะ ตัวรากศัพท์ของคำว่าปู้นี้นะคะ ก็คือเสียงสี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่ปู้จะออกเสียงเบา เสียงสอง หรือว่าเสียงสี่ค่ะ และแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนใหม่ทุกครั้ง เราซื้อจะมีให้ฝึกออกเสียงทบทวนบทที่ผ่านมาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำว่า e กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าที่เรียนไปนะคะ เราพอจะจำได้แล้วหรือยังค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนจีนกับหยางเราซื้อกันค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะ เรามาทำการทดสอบฝึกออกเสียงคำว่า e นะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อบทที่แล้วนะคะ ลองดูค่ะ e จะออกเสียงได้ทั้งหมด สี่ เสียงด้วยกันค่ะ บางครั้ง e จะออกเสียงเบานะคะ ออกเสียง e หรือบางทีก็จะเป็นรากศัพท์ของมันเองเลย ก็คือเสียงหนึ่งนะคะ e หรือบางครั้งจะอ่านออกเสียง อี เป็นเสียงที่สอง หรือเป็นเสียงสี่ค่ะ อี ลองดูนะคะว่าพวกเราจำได้ไหมคะว่าเมื่อไหร่เราจะต้องออกเสียง e เป็นเสียงไหนนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงยังไงดีคะ 十一十一 สิบเอ็ด นะคะ คำนี้ e จะอยู่เดี่ยวๆนะคะ อยู่ท้ายประโยคอย่างนี้จะออกเสียงหนึ่งปกติเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ ดูดีๆนะคะ พินอินที่ให้มานะคะ เป็นรากเสียงของ e ก็คือเสียงที่หนึ่ง แต่เวลาอ่านคำนี้จะต้องออกเสียงยังไงคะ เมื่อ e ตามหลังด้วยเสียงที่สี่ ต้องกลายเป็น e เกอเสียงสองกับเสียงสี่ค่ะ e เกอเปลี่ยนเสียง e เป็นเสียงสองนะคะ ดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ e นะคะ ไม่มีวรรณยุกต์ค่ะ เป็นเสียงเบานะคะ อ่านว่า ตูอีตู ตูอีตู และสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ ลองดูนะคะ e ตามด้วยเสียงที่สาม จะต้องออกเสียงเป็น อีเตียน เป็นเสียงสี่ค่ะทุกคน อีเตียน เดี๋ยวทบทวนหน้านี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามหลักสูตรค่ะ คำแรกนะคะ 十一 คำที่สอง อีเกอ คำที่สาม ตุยตู และคำที่สี่ค่ะ อีเตียน ตอนนี้มาฝึกออกเสียงอีกสี่คำนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงยังไงดีคะ e บวกเสียงสี่ก็ต้องอ่านเป็น เสียงสองค่ะ อีย่าง อีย่าง คำต่อไปค่ะ e บวกด้วยเสียงหนึ่ง ก็ต้องกลายเป็นเสียงสี่ค่ะทุกคนก็ต้องอ่านว่า อีปัน อีปัน ถัดมาค่ะ e บวกเสียงสามค่ะ อีเปิน อีเปิน และสุดท้ายค่ะ e บวกด้วยเสียงที่สองนะคะ ตัวนี้จะต้องอ่านว่า อี้ชือ อี้ชือเป็นเสียงสี่ค่ะ เดี๋ยวลองออกเสียงตามหลักสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกนะคะ อีย่าง คำที่สอง อีปัน คำที่สาม อีเปิน และสุดท้ายก็คือ อี้สือ很好เอาละค่ะ เราทบทวนกันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนบทเรียนใหม่ของวันนี้ค่ะ การออกเสียงคำว่าปู้ค่ะ บทที่สิบสี่ค่ะ พินอินบทที่สิบสี่ การออกเสียงปู้ ปู้จะออกเสียงได้สามเสียงด้วยกันค่ะ เสียงเบาปุ เสียงสองปู และก็เสียงสี่ปู้ค่ะ ของมันเองนะคะ เสียงเบานะคะ ปุจะใช้เมื่อวางอยู่ตรงกลางวลีค่ะทุกคน ไปดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างวลีคำนี้ค่ะ ตุ้ยปุฉี ตุ้ยปุฉี เราจะอ่านปู้เป็นเสียงสองว่าปูเมื่อวางอยู่หน้าเสียงสี่ค่ะทุกคน ไปฝึกออกเสียงตัวอย่างกันค่ะ ปูตุ้ย ปูตุ้ย 不是不是不卖不卖不太好不太好不会不会不动不动不要不要不看不看。
不做不做ปู้ยังสามารถใช้ออกเสียงเป็นเสียงสี่คือเสียงตัวมันเองนะคะ เมื่อวางอยู่เดี่ยวๆหรือวางอยู่หน้าเสียงหนึ่ง สอง หรือสามค่ะ ตัวอย่างนะคะ คำนี้ค่ะ ปู้วางเดี่ยวๆค่ะ ปู้ ปู้ 不听不听不买不买不好不好不回不回不能不能不多不多不少不少不一样不一样复习和朗读ทบทวนและอ่านออกเสียง เรามาทบทวนกันนะคะคำว่าปู้เมื่อไหร่จะออกเสียงเบาเมื่อไหร่จะออกเสียงสองและเมื่อไหร่จะออกเสียงสี่ค่ะ เสียงเบานะคะคำว่าปุจะใช้เมื่อวางอยู่ตรงกลางวลีค่ะอย่างวลีที่ใช้บ่อยๆคำนี้ค่ะคำขอโทษนะคะตุ้ยปุฉีตุ้ยปุฉีจะออกเสียงปุเบาๆเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องออกปู้ไม่ต้องบอกว่าตุ้ยปู้ฉีอย่างนี้นะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าตุ้ยปุฉีแปลว่าขอโทษค่ะ ตอนนี้เรามาดูค่ะเมื่อไหร่ที่ปู้จะออกเสียงปู ก็คือเมื่อวางอยู่หน้าเสียงสี่นั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะคะคำว่าปูตุ้ยแปลว่าไม่ถูกต้องนะคะปูตุ้ยปู้ตามด้วยเสียงสี่ค่ะต้องอ่านเป็นปูเสียงสองนะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะไม่ใช่นะคะปูชื่อ ปูชื่อตามด้วยเสียงสี่ค่ะอ่านเป็นเสียงสองค่ะปู คำอีกคำหนึ่งค่ะคำนี้ปูไม่ปูไม่ไม่เป็นเสียงสี่แปลว่าขายนะคะปูไม่ก็คือไม่ขายค่ะปูไม่ อันนี้ค่ะปูไทเหาปูไทเหาปูตามด้วยเสียงสี่ต้องอ่านเป็นเสียงสองนะคะเป็นปูปูไทเหาแต่เวลาเขียนนะคะเราต้องเขียนเป็นเสียงสี่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะปูหุย ปูหุย เหมือนกันนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะปูต้ง ไม่เคลื่อนที่นะคะปูต้ง ปูเย่าไม่ต้องการปูเย่า ปูขั้นไม่ดูค่ะปูขั้น และสุดท้ายค่ะปูจั่วก็คือไม่ทำค่ะปูจั่วเห็นไหมคะปูตามด้วยเสียงสี่จะต้องอ่านเป็นปู ปูเสียงสองค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาดูค่ะเมื่อไหร่ปู้จะออกเสียงตัวมันเองก็คือเสียงสี่ค่ะสักครู่เดียวค่ะทุกคน 欢迎回来ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะตอนนี้เราอยู่ที่พินอินบทที่สิบสี่นะคะก็คือการออกเสียงคำว่าปู้ค่ะเมื่อสักครู่เราได้รู้ว่าปู้นะคะจะใช้เป็นเสียงเบาในวลีที่ว่าตุ้ยปุฉีที่แปลว่าขอโทษนะคะแล้วก็ปู้จะใช้เป็นเสียงสองเมื่อตามด้วยเสียงสี่ค่ะเป็นปูนะคะตอนนี้ค่ะปู้ตัวเสียงมันเองนะคะจะใช้เมื่อไหร่ค่ะเมื่อมันอยู่เดียวๆหรือว่าวางอยู่หน้าเสียงหนึ่ง สองหรือสามนะคะก็คือยกเว้นเสียงสี่นั่นเองค่ะ นะคะคำแรกก็คือคำว่าปู้เลยนะคะถ้าเราจะแบบปฏิเสธแบบปู้แปลว่าไม่ฉันไม่ไปฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะปู้คำเดียวสั้นๆเลยนะคะออกเสียงสี่ค่ะแต่นี้ปู้ตามด้วยเสียงที่หนึ่งนะคะตัวอย่างคำนี้ค่ะปู้ทิ้งแปลว่าไม่ฟังนะคะปู้ทิ้ง ทิงเป็นเสียงที่หนึ่งเห็นไหมคะเราจะออกเสียงปู้ตามปกติของมันเลยค่ะ อย่างเช่นคำต่อไปนะคะปู้คำนี้นะคะปู้บวกด้วยเสียงที่สามค่ะใหม่ ปู้ใหม่นะคะอ่านปู้เหมือนเดิมค่ะตะกี้มีคำว่าปูไม่จำได้ไหมคะถ้าไม่เป็นเสียงสี่แปลว่าขายแต่ถ้าใหม่ตัวนี้แปลว่าซื้อค่ะต้องออกเสียงชัดๆนะคะไม่งั้นความหมายจะเปลี่ยนค่ะอันนี้ปู้ใหม่ ปู้ใหม่แปลว่าไม่ซื้อแต่ถ้าปูไม่ไม่ขายค่ะ ไม่กับใหม่นะคะแปลว่าขายกับซื้อค่ะ ต้องอ่านปู้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะปู้ตามด้วยเสียงสามอีกแล้วนะคะเห่าเป็นเสียงสามก็คือปู้เห่าตะกี้มีคำว่าปูไท่เห่าจำได้นะคะคำว่าไท่เราต้องดูที่ไท่นะคะปู้ตามด้วยไท่เป็นเสียงที่สี่นะคะต้องอ่านเป็นปูแต่อันนี้คำว่าปู้เห่าเลยติดกันเลยอย่างนี้นะคะปู้ตามด้วยเสียงสามต้องออกเสียงมันเองค่ะปู้เห่าก็คือเสียงสี่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะปู้ตามด้วยเสียงที่สองนะคะก็ยังอ่านปู้เหมือนเดิมเลยค่ะคำนี้นะคะออกเสียงว่าปู้ขุย ปู้หุยแปลว่าไม่กลับมาค่ะ คำต่อไปค่ะ ปู้ตามด้วยเสียงสองอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าเหนิงตัวนี้แปลว่าสามารถนะคะถ้าปู้เหนิงก็คือไม่สามารถนั่นเองค่ะ คำว่าปู้หมายถึงไม่นั่นเองนะคะต่อไปค่ะปู้ตัวปู้ตามด้วยเสียงหนึ่งนะคะปู้ตัวไม่มาก ปู้เสาไม่น้อยค่ะเสาเป็นเสียงที่สามนะคะอ่านออกเสียงปู้ปู้เสาไม่น้อยค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ปู้อีย่างปู้อีย่างจะสังเกตนะคะคำว่า e ตัวนี้เป็นรากศัพท์คือเสียงหนึ่งของมันนะคะแต่เวลาเราอ่านนะคะเราต้องอ่านปู้อีย่างปู้ตามด้วยเสียงหนึ่งแล้วก็เสียงหนึ่งกับเสียงสี่ใช่ไหมคะเราต้องอ่าน e เป็น e เป็นเสียงสองค่ะนี่เราซื้อเขียนพินอินให้เห็นชัดๆนะคะแต่ว่าจริงๆตัว e รากศัพท์คือเสียงหนึ่งค่ะ คำนี้นะคะปู้บวกเสียงหนึ่งก็ต้องอ่านปู้เหมือนเดิมนะคะปู้อีย่าง ปู้อีย่างแปลว่าไม่เหมือนกันค่ะปู้อีย่าง เอาละค่ะเดี๋ยวเรากลับมานะคะให้โอกาสนักเรียนได้มาฝึกอ่านกันค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน你好วันนี้เรามาฝึกออกเสียงนะคะคำว่าปู้กันนะคะปู้ออกเสียงได้สามเสียงนะคะอย่างที่ตะกี้เราสื่อสอนไปนะคะลองฝึกออกเสียงเบานะคะเมื่อวางอยู่ตรงกลางวลีคำว่าขอโทษอ่านว่ายังไงคะ
你好。对不起。
บอกเสียงเบาๆนะคะตุ้ยปูฉีไม่ต้องตุ้ยปู้นะคะตุ้ยปูฉีออกเสียงอีกรอบนึงค่ะสองครั้งค่ะ
对不起，
ครั้งหนึ่ง
对不起。
อ่าฉี่ลงลึกๆนะคะตุ้ยปูฉีตัวปู้ออกเสียงเบาๆนะคะเป็นเสียงเบาค่ะเมื่ออยู่กลางวลีแบบนี้นะคะตอนนี้ปู้ออกเสียงสองนะคะเมื่อมันวางอยู่หน้าเสียงสี่ค่ะลองอ่านตัวอย่างดูนะคะคำแรกค่ะเห็นว่าในพินอินนะคะเรายังเขียนคำว่าปู้เป็นเสียงสี่ตามรากศัพท์ของมันนะคะแต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเป็นเสียงสองนะคะคำแรกอ่านว่าปูตุ้ย
不对，
ปูตุ้ยอ่าอีกรอบนึงค่ะต่อไปค่ะคำที่สองค่ะ
不对，不是，不是，
ต่อไปเลยค่ะ
不卖，不卖，
อ่าไม่ขายนะคะต่อไปค่ะ ปู
不太好，
อ่าปู
不太好。
เป็นห่าวนะคะแปลว่าไม่ค่อยดีนะคะปูท่ายห่าวไม่ค่อยดีต่อไปค่ะ ปู
不会，不会。
อ่า ปูห้วยแปลว่าไม่สามารถนะคะต่อไปค่ะ
不动，不动。
อ่าคำต่อไปค่ะ
不要，不要。
ต่อเลยค่ะ
不看，不看。
อ่าต่อไปค่ะ
不做，不做。
อ่าไม่ทำนะคะปูจั่วปูจั่วเป็นการปฏิเสธหมดเลยนะคะคำว่าปู้แปลว่าไม่ค่ะแต่นี้ปู้เสียงที่สี่นะคะเสียงมันเองค่ะเมื่อมันวางอยู่เดี่ยวๆหรือว่าวางอยู่หน้าเสียงหนึ่ง สองหรือสามค่ะนักเรียนลองอ่านตัวอย่างดูนะคะคำแรกเลยค่ะ
不，
สองครั้งค่ะ
不
อ่า ต่อเลยค่ะ
不听不听不买不买不好不好
ปูหวย
不回不回不能不能不多不多不少不少不一样不一样。
อ่า อ่า เจินปั้งนะคะ คำว่า e เห็นไหมคะ เราซื้อยังเสียงเสียงหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาอ่านต้องอี ปูอีย่าง เจินปั้งนะคะ อ่านถูกต้องดีมากค่ะ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้คล่องๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมอ่านกับเราซื้อวันนี้ค่ะ เ谢谢你再见。
再见。
好了，这就是今天的课了，别忘我们的口号哦。我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้请点赞、分享和关注，谢谢大家。ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน